ผมก็มีพระของร้อยตำรวจโทประสงค์เจิมพรนะครับที่จะเอามาให้ทุกท่านได้ดูกันและก็ได้ศึกษากันนะครับซึ่งร้อยตำรวจโทประสงค์เจิมพรนั้นท่านนั้น กับเพื่อนญาติมิตรสหายของท่านนั้นท่านได้แสวงหา มวลสารนะครับ รวมทั้งหมดก็ยี่สิบปีนะครับแล้วท่านก็ได้เอามวลสารนั้น ไป ทำพิธีปลุกเสกถึงสองร้อยห้าสิบวัดทีเดียวเลยนะครับทีนี้ผมก็จะมา พูดเรื่อง พระของหลวงพ่อแดงสักเล็กน้อยนะครับพระที่ท่านเห็นนี้ท่านจะได้พิจารณาออกเลยนะครับก่อนท่านยังมีชีวิตอยู่ร้อยตำรวจโทประสงค์เจิมพรได้บอกว่า หลวงพ่อแดงนั้น ได้สร้างพระเนนแล้วก็ท่านนั้นไปสร้างช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับพากันกดพระวันเสาร์วันอาทิตย์ นะครับพิมพ์พระของท่านนั้นพิมพ์พระจะตื้นลักษณะเนื้อจะออกฟูๆนะครับเพราะว่ามีเนื้อทรายด้วยนะครับแล้วก็ที่ท่านเห็นจุดสีแดงนั้นเจ้าคุณนอนั้น ได้เอาธูปนั้นจุ่มน้ำแล้วก็มาเตะกับพระเลยเป็นจุดนะครับนี่ก็เป็นที่ทุกท่านนั้นควรจะรู้กันนะครับ ต่อไปก็จะมาคุยเรื่องผงนะครับที่ ท่านนั้นได้มา ตามวัดต่างๆนะครับว่าได้มาที่ไหนบ้างผมก็จะมาพูดให้ฟังนะครับว่า ผงสมเด็จของสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีจากวัดระฆังวัดใหม่อัมรส บางขุนพรหมวัดอินทรวิหารเฉพาะวัดอินนี้นอกจากผงสมเด็จที่หักปนแล้วยังได้ปูนที่เป็นส่วนอุณาโลมของ หลวงพ่อโต จากที่มีการกระเทาะของเก่าออกเพื่อซ่อมแซมใหม่ สมัยพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์ ผงกรุวัดเงินคลองเตยผงกรุวัดสามปลื้มผงหลวงปู่พิงค์วัดบางประกอบซึ่งเป็นพระอาจารย์องค์หนึ่งของกรมหลวงชุมพร ผงหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปัตตานีก็มีผงหลวงปู่ทวดด้วยนะครับ ผง พระหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ปทุมธานีนะครับนี้ก็จะเอามาเล่าให้ฟังนะครับ ผงพระที่พลตำรวจโทประชาบุรณธนิตสร้างพระภูทวดี ผงดินที่ประสูติตรัสรู้แสดงปฐมเทศนาปรินิพพานใบพระศรีมหาโพธิ์ผงมหาราชผงพุทธคุณผงปัตตมังผงตรีนิสิงเหและผงอิติเจเห็นไหมครับว่า มวลสารของท่านนั้นซึ่งจะมากมายทีเดียวนะครับต่อไปก็ยังมีอีกครับมวลสารนั้นซึ่งผมนั้นจะ เอามาเล่าบอกทุกท่านนะครับ ต่อไปก็มี ทองคำเปลวที่ปิดเสาหลักเมืองสำคัญสำคัญทั่วราชอาณาจักรไทยเศษทองซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลได้ทรงเททองไว้ตามวัดต่างๆรวมเก้าวัด เห็นไหมครับว่า มวลสารแต่ละวัดนั้นจะรวมมาเลยนะครับ เห็นไหมครับต่อไปก็ คือวัดบวรนิเวศวัดมงกุฎกษัตริย์วัดราชบพิตรวัดวะเชตุพนวัดพระสิงห์จังหวัดเชียงใหม่วัดป่าเรไรจังหวัดสุพรรณบุรีวัดเทวสังฆารามวัดเหนือจังหวัดกาญจนบุรีเห็นไหมครับ ซึ่งสร้างพระภปรเป็นครั้งแรกในพศ สองห้าศูนย์หกและชนวนพระกิ่งต่างๆที่ได้รวบรวมไว้เป็นจำนวนมากทีเดียว ทีนี้ทุกท่านนั้นรู้จักมวลสารแล้วนะครับ ต่อไปก็ ผมก็จะเล่าไปเรื่อยๆให้ฟังนะครับทางมวลสารได้มาจากวัดไหนวัดไหนบ้างก็เอามารวมไว้ในหนังสือต้นฉบับของท่านนะครับ นอกจากนั้น ทรายจากพระราชวังไกลกังวลและพระราชวังฤหกทายวันดินกลางใจเมืองมีนามมงคลเก้าเมืองคือชัยภูมิชัยนาทชัยบาดาลพิชัยเด่นชัยชัยยามหาชัยนครชัยศรีและบริบุญชัยครับ นี่คือมวลสารนะครับ ยังยังไม่หมดนะครับมวลสารของท่านซึ่งจะมีอีกมากมายทีเดียวนะครับผมก็จะ พูดไปเรื่อยๆให้ทุกท่านนั้นได้เข้าใจว่ามวลสาร ซึ่งจะมีมากบางทีท่านนั้น ยังต้องการศึกษาอยู่นะครับ ต่อไปก็มี ดินเจ็ดโบงจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งมีปีศาจแรงและสัตว์ร้ายชอบกินคือโป่งนางงามโป่งสามพาม โป่งพรานเท่าโป่งเขาบางโป่งไม่แฉลบและโป่งสีสวัสดิ์ เหล็กยอดปราสาทเจ็ดยอดเหล็ก ยอดเจดีย์เจ็ดยอด เหล็กบ่อน้ำพีเหล็กประตูหัวเห็ดเหล็กตรึงปั๊มลมเหล็กประตักเหล็กดัดประตูและเหล็กสลักเพชร ทองคำขาวบริสุทธิ์ ยี่สิบสี่ เค ที่ขุดได้จากวัด คงศักดิ์จังหวัดกาญจนบุรีนะครับกาญจนบุรีนะครับซึ่งทุกท่านนั้นได้ศึกษาพระหลวงพ่อแดงแล้วต่อไปผมจะเอาพระหลวงพ่อแดงนั้นให้ดูอีกชุดหนึ่งนะครับ ทั้งหมดนี้คือพระของร้อยตำรวจโทประสงค์เจิมพรนั้น พิมพ์นั้นจะตื้นนางพญานั้นองค์จะบางนะครับแล้วก็มีพระปิดตาจัมโบ้ด้วย ต่อไปก็ ไม้ประตูพระราชวังที่มีนามมงคลจากประตู ไม้หลักเสาตะลุงช้างได้มาจากตำบลลังกาเทพทิวเขาตะนาวศรีด้านตะวันตกนะครับ ไม้และราชพฤกษ์ขนุนพยุงชมพูมะขามมะยมกาลงรักซ้อนกาฝากชมพูกาฝากกาลงกาฝากรักซ้อน ใบหนานว่านร้อยแปดและเกสรดอกไม้เห็นไหมครับ คือ ของท่านนั้นท่านหามา มวลสารนั้นก็เอามาให้ทุกท่านได้รู้จักนะครับมวลสารรายการที่กล่าวมานี้ล้วนแต่เป็นสิ่งที่หาได้ยากยิ่งสำหรับสามัญชนคนธรรมดาไม่มีอิทธิพลใช้ใครต่อใครหามาได้เห็นไหมครับแม้จะมีเงินทองรางวัลอย่างงามแก่ผู้หามาให้เมื่อต้อง แสวงหาด้วยตัวเองแล้ว ทั้งที่ต้องการ ทั้งที่ ต้องทำงาน ที่เป็นอาชีพด้วยนี้แล้วกว่าจะหามาครบตามที่ต้องการตามรายการนี้ ท่านนั้นหามายี่สิบปีทีเดียวนะครับแล้วก็พระนี้ทุกท่านนั้นก็ดูนะครับว่านางพญานั้นจะมีความชัดเจนทีเดียวนะครับนางพญาของท่านนั้นจะบางจะไม่มีองค์หนานะครับ เพราะว่าท่านให้มานั้นมีแต่องค์บางๆนะครับเพราะท่านเคยบอกผมว่า พระที่พ่อสร้างนั้นพระนั้นพิมพ์จะตื้น แม้ว่าเหรียญท่านก็ให้ผมมาด้วยนะครับเหรียญแจกแม่ครัวและเหรียญรุ่นหนึ่งนะครับหลวงพ่อแดงผมก็เก็บไว้คือให้ทุกท่านนั้นได้ศึกษาพระกัน นะครับต่อไปนี้ผมก็จะมาคุยให้ฟังอีกนะครับว่าหลวงพ่อแดงนั้น ท่านนั้น พระของท่านจะมีความชัดเจนและสวยงามทีเดียว นะครับที่ท่านเห็นนี้ท่านดูนะครับว่าพระปิดตาองค์เล็กๆของท่านนั้นสวยงามจริงๆนะครับ แล้วก็พระของท่านท่านดูนะครับว่าเนื้อท่านนั้นจะฟูๆนะครับจะฟูๆแล้วก็จะมีความคมชัดเจนนะครับไม่ว่ายันไม่ว่าเนื้อพระนะครับ สิ่งที่ทุกท่านนั้นดูวันนี้แล้วก็คงจะ รู้ความจริงว่าหลวงพ่อแดงนั้นมีแต่พิมพ์ตื้นถ้าพิมพ์ลึกนั้นให้ท่านนั้นเอาไปพิจารณาศึกษาอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเผื่อทุกท่านนั้นจะได้ศึกษาเข้าใจแล้วก็จะได้มีหนังสือตำราที่ท่านศึกษาอยู่เพราะว่าหนังสือตำรานั้นคือร้อยตำรวจโทสงจพลนั้นได้บันทึกไว้ทีเดียวเลยว่าพระของท่านนั้นมีแต่พิมพ์ตื้นเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเป็นพระสมเด็จ ของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ